ส่วนการบริหารส่วนตำบล ปกติก็จะมอบให้เพิ่นนั่นล่ะ ดูแลในส่วนของพิธีกรรมพิธีการซอย ในส่วนของคณายกไวยาวัจกรเป็นหลักก็สองท่านนะ สองท่าน คุณพ่อมีชัย รัตนศรี ข้าราชการบำนาญ อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนเมย แล้วก็เป็นหมออนามัยพร้อม หมอสูตรพร้อมเด้ ช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยว่างแน่ งานแต่งมาหลาย เบิ่งนำเฟซบ่ดอกว่า หมอสูตร สูตรบ้านนั้นบ้านนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องมีลูกมีหลานได้ครูได้ทหาร แต่งงานก็บอกเพิ่นได้นะ เอากระชับนะ แบบกระชับก็มี แบบยาวก็มี แล้วแต่สิต่อรองเพิ่น ส่วนของมัคนายกไวยาวัจกร อีกท่านหนึ่งก็ท่านอาจารย์บุญเถิง มณีรัตน์ ข้าราชการบำนาญ อดีตครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ มาซอยที่การในส่วนหนึ่งถือว่าได้ตั้งแต่ เอาง่ายๆ หัวกะทินะ มาพัฒนาวัดซอย นอกจากพระเถระผู้ใหญ่คือหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองก็เป็นพระเถระนักพัฒนา นักการศึกษา นักปกครอง ถือว่าได้สุดยอดแล้วล่ะ บ้านโนนโพธิ์ถือว่ามีความโชคดี มีพระเถระเป็นตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาอยู่นำเด้ ได้เป็นเจ้าคณะตำบลนาจิกเขต 2 เป็นรองเจ้าคณะอำเภอ เป็นเจ้าคณะอำเภอ ถือว่ามีความโชคดี บางหม่องบางบ่อน ตำแหน่งใหญ่ๆ สิบ่มาอยู่บ้านนอกเด้ สิบ่มาอยู่นำชนบท อยู่ในเมืองพุ้นเด้ เพราะฉะนั้นบ้านเฮาถือว่า พ่อเฮาเป็นพระเถระที่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ทางส่วนกลางเพิ่นเห็น ถือว่าเห็นความสามารถของหลวงพ่อเพิ่น ตำแหน่งต่างๆ แล้วมันอยู่นี่ ก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งแยงหลวงพ่อเพิ่นนะ ซอยกัน โดยเฉพาะในส่วนของวัดบ้านก็กำลังก่อสร้างศาลาการเปรียญอยู่ ตอนนี้ฉาบทางด้านนอก ฉาบด้านนอกด้านในคนละส่วนเด้ แอวขันก็บ่ได้ฉาบ ให้ติดลิงติดได้ซะก่อน ในส่วนก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ การสร้างวัด การปฏิสังขรณ์วัดบ่มีมื้อเสร็จสิ้นดอก โยมลางคนก็จ่มอยู่ งานเฮ็ดแล้วแท้ สร้างวัดบ่มีมื้อแล้ว แต่คนยังบ่มีมื้อแล้ว คันคนหาบ่ตายถิ่มก็บ่มีมื้อแล้วเด้ เฮ็ดความสะอาดสะอ้านเจ้าของเจ้าของอยู่นี่ ตื่นมาก็สีแข้ว ล้างหน้าล้างตา อาบน้ำสระผมอยู่นี่ แม่นอยู่บ่แม่แพทย์ แพทย์รุ่น เพิ่นเข้าใจดีสำหรับผู้ไปประพฤติปฏิบัติ เหตุนั้นวัดวาอารามก็คือกันกับร่างกายเฮานี่ล่ะ บ่มีแล้วเป็น เพราะฉะนั้นการก่อสร้างสิ่งที่ก่อสร้างขึ้นมาใหม่ หรือบูรณะปฏิสังขรณ์ในสิ่งที่ชำรุดนี่ก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นในส่วนของวัดบ้านก็คงจะเฮ็ดไปเรื่อยๆ สร้างคนไปนำ สร้างสิ่งสาธารณูปการ ศาสนสถาน ศาสนวัตถุไปคู่กัน หลวงพ่อเพิ่นบ่ได้ถิ่มอะไรอันหนึ่ง บ่แม่นว่าเลี้ยงแต่คน ศาสนสถานบ่เฮ็ด เฮ็ดแต่ศาสนสถาน เลี้ยงผู้เลี้ยงคน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เลี้ยงเฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดไปนำกัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ 10 มื้อนี่ 9 มื้อ 10 คืน 9 คืน 10 วัน มันไปสิเลื่อนเนาะ 9 วัน 9 คืน 10 วัน
โอ้ย มาหาตำได้ยังไง
9 คืน 10 วันอยู่นี่ 9 คืน 10 มื้อ 10 มื้อ แต่ว่าก็หลายกว่านั้น บ้านโนนโพธิ์เฮาหลายกว่านั้น มาเฮ็ดงานเฮ็ดการซ่อยกัน เพราะฉะนั้นตามที่หลวงพ่อเพิ่นแจ้งข่าวบอกบุญพี่น้อง นอกจากได้จะมาร่วมทำบุญในงานปริวาสกรรม ทำบุญรายการต่างๆ แล้ว พี่น้องก็ร่วมปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยเด้อ สร้างความสุขนำกัน สร้างความสุขของเจ้าของนั่นแหละ บ่ได้สร้าง นอกจากสร้างความสุขของเจ้าของก็สร้างให้ผู้อื่น ร่วมสร้างห้องสุขา ตอนนี้ห้องสุขาในส่วนที่เฮ็ดอยู่ไส คือปกติพี่น้องแม่แพทย์มาสิเห็นมันอยู่ริมถนนเนาะ นะ คือแม่กลม เพิ่นบ่บอกหม่องนั้น เพิ่นเอาไปไว้แถวกอไผ่หม่องอ่างน้ำ หันขึ้นมานี่ หันขึ้นมาทางตะวันออก ยาวลาดฟากโลด ตอนนี้แม่ออก ห้องน้ำแม่ออกดีกว่าห้องน้ำพระ <laughs> คือว่าละพระบ่ยาก พระอาจารย์ลูกศิษย์บ่ยาก แม่อาตมาก็บ่ยาก นำหมู่นี่มาเตรียมงานซอยหลวงพ่อ เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำอยู่บ่กล้าเข้านะ ไปเข้าทางข้างป่าอยู่ข้างพุ้นนะ ยิงกระต่ายโลด ตายซะบ่บาปหรอก ยิงกระต่ายซื่อๆ นะ เพราะฉะนั้นห้องสุขาของครูบาอาจารย์ก็มีอยู่ แต่ว่าก็สิได้บูรณะเพิ่มเติมสำหรับปีต่อไป แต่ว่าปีนี้งบในการก่อสร้างห้องสุขาบ่ได้หมดนะ